ลดระยะเวลาในการที่คุณต้องมาเก็บฝุ่นในเนี้ยมันก็สามารถเก็บดูดเข้าไปในนี้ได้เลยข้าวสารประมาณนี้อ่าเดี๋ยวตัวน้องเนี่ยดูดเก็บเข้าไปได้หมดหรือไม่ โอ้ยหมดเกลี้ยงเลย วิธีการใช้งานนะคะ อย่างที่หลายคนทราบดีเนาะว่าเราสามารถสั่งการใช้งานนะคะ ผ่านทางแอป Roborock ได้เลยเนาะก็เริ่มต้นไปที่แอป Roborock ค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดมาใช้ก่อนนะ เสร็จปุ๊บ คุณก็จะเห็นหน้าจอนะคะด้วยนี่นะคะ ถ้าเปิดแอป Roborock มาแล้ว เราก็จะเห็นหน้าจอฟังก์ชันแบบนี้ อันนี้จะเป็นพื้นที่โซนนิ่งของในบ้านของแพรรินนะคะ ที่ใช้ในการดูดฝุ่นเนาะมันก็จะเป็น mapping ขึ้นมาให้เลย ตอนนี้ถ้าเราอยากจะมา empty dustbin เนาะอย่างที่บอกว่ามันจะอยู่ที่ซ้ายล่าง แต่ฟังก์ชันที่มันทำได้เหนือยิ่งกว่านะคะสำหรับที่มันมากับตัวนี้นะคะ ก็คือไปที่ สาม เม็ดบนนะคะ แล้วเราไปที่คำว่าตัวนี้เลยค่ะ auto empty setting นะคะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีปุ่มนะคะ level ในการความสามารถในการดูดเนี่ย empty mode เนี่ยได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ นั่นก็คือ smart นะคะ หรือว่า light ก็คือแบบเบาเนาะ แล้วก็ balance นะคะ แล้วก็ max ก็คือสูงสุดเลย ซึ่งส่วนตัวเองก็ตั้งไว้สูงสุดซะเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตั้งเบาไปทำไมเนาะ เราก็เอาสูงสุดไปเลย เพราะว่าจะได้ทำความสะอาดรอบเดียว แล้วก็ถังเนี่ยมันจะได้สะอาดไปเลยเนาะ เสร็จปุ๊บจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายปุ่มนะคะ ให้ลองเล่น สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือตั้ง schedule ได้เนาะ ก็คือว่าเราสามารถตั้งตารางได้ค่ะว่าเราจะให้ทำความสะอาดกี่โมงนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะก็จะสามารถตั้งเวลาได้เลยว่าเราจะ cleaning ตัวถังเนี่ยอย่างเช่นทุกๆวัน เก้าโมงนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งรอบเที่ยง หรืออีกทีหนึ่งรอบ สามโมงแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนปุ่มอื่นๆนะคะ ในเทปที่แล้วนะคะ ที่เราได้รีวิวตัว Roborock เอส เจ็ด สำหรับได้มีสอนการใช้งานไปแล้วเนาะเบื้องต้นตัวนี้ที่เรามาเพิ่มก็คือจะเป็น สอง ปุ่มตัวหลักๆ ที่เรานำมาเสนอวันนี้ค่ะเอ่อถ้าเราได้ตัว Roborock มาแล้วนะแน่นอนว่าตอนที่เราได้มาครั้งแรกนะคะตัวกับตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีตัวกล่องเก็บฝุ่นมาให้เนาะแต่เวลาที่เราได้มาใช้กับตัว empty dustbin ตัวนี้นะคะเขาจะให้อันนี้มาด้วยนะคะ ซึ่งอ้าวให้มาทำไมอะมันก็เหมือนกันจริง ๆ แล้วเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่มันใช้กันไม่ได้ เพราะว่ามันมีความต่างกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นของที่ตัวเก่าเราซื้อมาเนี่ยมันให้มาสังเกตว่าฝั่งนี้เรียกได้ว่ามันไม่มีช่องเปิดเนาะให้สำหรับแบบตัว dustbin ตรงนี้ค่ะ empty dustbin ตรงนี้สามารถดูดเก็บขึ้นไปได้ ดังนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวกล่องเก็บฝุ่นตรงนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ซึ่งสังเกตมันจะมีตัวช่องดูดตรงนี้เนาะวิธีการใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ เราก็ต้องมาที่ตัวเครื่อง Roborock ก่อนเนาะสังเกตว่าเนี่ยในช่องมันจะมีช่องตรงนี้อยู่นะคะ นี่อันนี้นะคะให้เอาออกนะคะ เอาออกอย่างนี้ไปเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตัวอันใหม่เนาะที่มันมีรูตรงนี้นะคะ เพื่อที่อย่างนี้บอกมันจะได้ใช้งานกับเครื่องนี้ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง option สำหรับใครที่อาจจะไม่อยากใช้ถุงผ้ากรองนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย เอาเข้ามาเนาะมาหมุนให้มันล็อกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา แค่นี้เองนะคะ คือถ้าใช้ถุงอะมันก็มันก็ดีกว่าในแง่ของการทำความสะอาด เพราะว่ามันดึงออกมาแล้วก็เอามายกทิ้งได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบทำความสะอาดกันนะคะ ว่าถ้าเป็นข้าวสารประมาณนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูปริมาณ ถามว่าตัวน้องเนี่ยเครื่องทำความสะอาดตัวนี้นะคะ จะสามารถดูดเก็บเข้าไปได้หมดหรือไม่โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราก็ปิดเลย ตอนนี้มาดูในมือถือต่อนะคะ แล้วก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันของ Roborock นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า empty dustbin กดโอเค อ่า โอ้โห แรงมาก น้องเนี่ยจะดูดขึ้นไปหมดไหมนะคะ ดูกัน เอ้ยเอ้ย เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพลิกด้านนี้ เดี๋ยวพลิกด้านนี้ เหลืออยู่นิดนึงเนาะ ก็แสดงว่ามันไปก็แบบระดับนี้เลยนะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เก็บอีกรอบนึงนะคะ รอบที่สอง โอ้ยหมดเกลี้ยงเลยนะคะ นี่แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดบางทีเรารอบนึงอาจจะไม่หมดอาจจะมีนิดหน่อยเราเอาชัวร์ๆแล้วก็กดสองทีเนาะอาจจะสั่งทางมือถือเนี่ยแหละ แล้วก็เสร็จหมดนะคะ เรียบร้อยสะอาดวิ่งเลย อันนี้นะคะเราจะมาลองทำความสะอาดกันนะคะ ด้วยการ empty กดปุ่มโอเค เมื่อกี้เนาะมันดูดเสร็จแล้วเรามาดูกัน โอ้ยเหลืออยู่สามเม็ด <laughs> สุดยอดเลยนะคะ ดูดไปหมดเลย เอ้ย อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวช่องที่เมื่อกี้มันดูดเข้าไปเนาะในนี้ก็คือจะเป็นตัวที่มันมาอุ้มอยู่ในผ้านี้แล้วนะคะ อันนี้เนาะที่ ฝุ่นข้างในนะคะ ที่เราเก็บเข้าไปเนาะตอนนี้เราก็มาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนี่ เปิดแล้วเปิดรูแล้วพอเห็นไหมข้างในก็จะเป็นที่เราดูดไปเนาะ เมื่อกี้ที่เราได้ดูดฝุ่นไปเนาะเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะดูดมอเตอร์นะคะ ที่เราเห็นมีสองอันนี้นะ ภาพรวมตรงนี้นะคะ มันมีสองถังฝั่งด้านนี้มันจะเป็นตัวเก็บกองหยาบ แต่ว่าในฝั่งตรงนี้ล่ะคืออะไร ในฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งของมอเตอร์นะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาดูรายละเอียดเนี่ยเมื่อกี้เราให้ลองเอาแผ่นนี้เนาะมา ว่าวัดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมันมีลมไงเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีลมนะตรงเนี้ยที่ขึ้นมาพอเราเปิดดูรายละเอียดเนี่ยข้างในนะคะน้องเนี่ยชำแหละนิดนึงนะจะเป็นยังไงบ้างเปิดขึ้นมานะคะก็จะเห็นนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวถังเก็บในส่วนของฝุ่นละเอียดนะคะตัวนี้มันก็จะกรองพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะตามสไตล์เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็น เฮปา นะคะอันนี้นะคะไม่ได้วิธีเก็บนะคะก็ให้เอาฝั่งที่มีลูกศรตรงนี้เนาะเสียบให้มันตรงกับรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ปักเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยน้องก็จะเข้าที่นะคะแล้วก็ปิดฝาแล้วก็พร้อมชงกาแฟไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องนะคะ Roborock Empty Dustbin ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแรปจบกันนะคะว่าตัว Empty Dock ตัวนี้นะคะเหมาะกับใครนะแล้วก็มีข้อดียังไงเรามาสรุปจบกันเนาะก็คือว่าอันนี้บอกก่อนเลยว่าแน่นอนสิ่งข้อแรกที่คุณจะได้นะก็คือว่ามันหรูหรามากขึ้นเนาะหรูหราหมาเห่าเลยแหละคือของเดิมเนี่ยมันก็จะแบบแท่นเล็กๆเนาะแต่พอมันมีเครื่องเนี้ยเอ้ยมันดูแบบมันดูล้ำนี่คือข้อแรกเลยค่ะคือเรื่องของความสวยงามนะแต่ข้อที่สองที่เป็นตัวไฮไลท์ของเครื่องนี้นะก็คือเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องแหละที่พูดมาทั้งคลิปเลยนะก็คือว่ามันช่วยลดระยะเวลาในการที่คุณต้องมาเก็บฝุ่นในเนี้ยมันก็สามารถเก็บดูดเข้าไปในนี้ได้เลยแล้วมันก็สั่งผ่านทางมือถือได้นะคะสะดวกสบายมากๆนะกดปุ๊บเก็บปั๊บอย่างนี้นะคะมันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการที่ต้องมาเก็บทำความสะอาดทุกครั้งไปนะก็ช่วยทำให้ชีวิตคุณราบรื่นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นสองสาเหตุนะสองเหตุผลหลักๆเลยสำหรับใครที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะควรจะซื้อหรือควรจะไม่ซื้อดีนะก็ลองมาชั่งน้ำหนักดูแล้วแต่ที่แน่ๆก็สวยเลยแหละนะอันนี้ก็จะเป็นตัวรีวิวสำหรับตัว Empty Dock นะคะในรุ่นล่าสุดเลยของ Roborock นั่นเองค่ะก็ถ้าชอบนะคะสำหรับรีวิวดีๆแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในรีวิวถัดไปค่ะ